ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ในวันนี้นะคะก็มีวาระการพิจารณาร่างกฎหมายหลายฉบับค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดกซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วในวาระ 2 และ 3 โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้หลังจาก 90 วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา สำหรับเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะทางคณะกรรมาธิการได้ปรับแก้โดยกำหนดให้ผู้ได้รับมรดกจากเจ้าของมรดกแต่ละรายทั้งรับมาครั้งเดียวหรือหลายครั้งมูลค่าไม่เกิน100ล้านบาทจะได้รับการยกเว้นแต่จะต้องเสียภาษีเฉพาะส่วนที่เกิน100ล้านบาท จากเดิมกระทรวงการคลังเสนอพิจารณาไม่เกิน50ล้านบาทและยังบัญญัติให้เสียภาษีอัตรา10%ของมูลค่าในส่วนที่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าผู้ได้รับมรดกเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานก็จะเสียภาษีในอัตรา5%ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังกำหนดประเภทของมรดกที่ต้องเสียภาษีเอาไว้5ประเภทด้วยกัน 1ก็คืออสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เงินฝากหรือเงินอื่นใดที่มีลักษณะอย่างเดียวกันที่เจ้าของมรดกมีสิทธิ์เรียกถอนคืนหรือสิทธิ์เรียกร้องจากสถาบันการเงินหรือบุคคลที่ได้รับเงินนั้นไว้ยานพาหนะที่มีหลักฐานทางทะเบียนและทรัพย์ทางการเงินที่กำหนดเพิ่มขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาขณะเดียวกันค่ะก็ยังเพิ่มเนื้อหาในร่างพระราชบัญญัติด้วยการให้การพิจารณาทบทวนมูลค่ามรดกทุกๆ5ปีโดยการนำอัตราการเปลี่ยนแปลงดัชนีราคาผู้บริโภคที่กระทรวงพาณิชย์คำนวณมาใช้ในราชการในรอบระยะเวลานั้นมาประกอบการพิจารณาด้วยค่ะ